ข้าพเจ้านางสาววลิต้าขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบสี่ ปีอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยห้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาหมอมะ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญประกอบอาชีพค้าขายของเบ็ดเตล็ดหากข้าพเจ้าย้ายที่อยู่เมื่อใดจะรีบแจ้งให้พนักงานสอบสวนทราบทันทีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สี่ สาม เจ็ด เก้า แปด เจ็ด แปด ข้าพเจ้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายขุนเดชเบิกบานหรือบุคคลอื่นที่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงและโดยการหลอกลวงนำข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่เป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เหตุเกิดที่ร้านค้าโชคทวีการเกษตรบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาหมอมะ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รายละเอียดพฤติการที่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขณะข้าพเจ้ากำลังค้าขายอยู่ที่ร้านโชคทวีการเกษตรได้มีนายสมทวิน ขอสงวนนามสกุล และนางปราณี ขอสงวนนามสกุล ซึ่งเป็นสามีภรรยาและอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมาที่ร้านเพื่อซื้อสินค้า ต่อมา นายสมทวินได้แจ้งว่ามีเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าอำนาจเจริญติดต่อมาแจ้งว่าจะมีการซ่อมหม้อแปลงที่บ้านของตนและจะมีการคืนเงินค่ามิเตอร์ไฟฟ้าเป็นจำนวนเงิน หกพันสามร้อย บาทแต่ตนไม่สามารถทำธุรกรรมผ่านโทรศัพท์มือถือได้จึงขอให้ข้าพเจ้าช่วยดำเนินการแทน ข้าพเจ้าจึงให้ความช่วยเหลือโดยใช้โทรศัพท์ของนายสมทวินแต่ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากระบบในโทรศัพท์ของเขาไม่สมบูรณ์ระหว่างนั้นมีบุคคลซึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าสนทนาอยู่กับนายสมทวินทางโทรศัพท์ได้พูดกับข้าพเจ้าว่าหากไม่สามารถใช้โทรศัพท์ของนายสมทวินได้ก็ให้ข้าพเจ้าใช้โทรศัพท์ของตนเองดำเนินการแทนโดยให้โอนเงินเข้าบัญชีของข้าพเจ้าแทนบัญชีของนางปราณี ข้าพเจ้าจึงดำเนินการตามขั้นตอนที่บุคคลดังกล่าวแนะนำผ่านโทรศัพท์ของข้าพเจ้าเองหลังเสร็จสิ้นธุรกรรมพบว่ามีการแจ้งเตือนว่ามีเงินจำนวน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทถูกโอนออกจากบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่ หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ ไปยังบัญชีของนายขุนเดชเบิกบานเลขที่ สาม ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เก้า แปด ธนาคารเกียรตินาคิน ข้าพเจ้าจึงทราบว่าตนตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า จึงได้เดินทางมาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร น้ำปลีกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ขั้นตอนการลงทะเบียนตามคำแนะนำของผู้แอบอ้างเป็นเจ้าพนักงานการไฟฟ้า หลังจากข้าพเจ้าได้รับคำขอจากนายสมทวินให้ดำเนินการลงทะเบียนขอคืนเงินค่ามิเตอร์ไฟฟ้าแทน ข้าพเจ้าได้รับการติดต่อจากบุคคลที่แสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าทางโทรศัพท์บุคคลดังกล่าวให้ข้าพเจ้าแอดไลน์เพื่อรับขั้นตอนการดำเนินการ ต่อมาได้ส่ง คิว อาร์ Code มาให้ซึ่งอ้างว่าเป็นของการไฟฟ้าข้าพเจ้าจึงทำการสแกนและดำเนินการตามขั้นตอนที่ซับซ้อนทำให้เกิดความสับสนหนึ่งในขั้นตอนนั้นมีการขอให้สแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนหลังจากดำเนินการทั้งหมดเสร็จสิ้นกลับพบว่าเงินในบัญชีของข้าพเจ้าถูกโอนไปยังบัญชีนายขุนเดช ข้าพเจ้าจึงทราบว่าตนถูกหลอกและได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดไว้แล้วเพื่อมอบให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมาย ความเสียหายที่ได้รับเป็นจำนวนเงิน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ข้าพเจ้าไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับผู้ใดในคดีนี้มาก่อน อ่านให้ฟังแล้วรับว่าถูกต้อง ลงชื่อนางสาววลิต้าขอสงวนนามสกุลผู้กล่าวหา ลงชื่อพันตำรวจโทคเชนพันนุมาพนักงานสอบสวนสอบสวนพิมพ์อ่าน
คำให้การของพยาน ข้าพเจ้านายสมทวิน ขอสงวนนามสกุล อายุ หกสิบสาม ปีอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ที่ สี่ ตำบลนาหมอมะ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ประกอบอาชีพ เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาหมอมะ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ มีภูมิลำเนา และพักอาศัยอยู่ตามที่อยู่ดังกล่าว หากข้าพเจ้ามีการย้ายที่อยู่เมื่อใด จะรีบแจ้งให้พนักงานสอบสวนทราบทันทีโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด เมื่อพนักงานสอบสวนสอบถามว่า ท่านเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างไร ตอบข้าพเจ้ามาพบพนักงานสอบสวน เพื่อให้ถ้อยคำในฐานะพยาน เนื่องจากเป็นผู้ทราบและรู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคดีนี้ ถามเหตุเกิดที่ไหนเมื่อใด ตอบเหตุเกิดที่บริเวณบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หมู่ที่ สี่ บ้านแก้งกฐิน ตำบลนาหมอมะ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที ถามขอทราบรายละเอียดที่เกิดขึ้น ตอบเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ข้าพเจ้าได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน เพื่อไปซื้อสินค้าที่ร้านโชคทวี ขณะอยู่ในร้านได้มีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง โทรเข้ามายังโทรศัพท์ของข้าพเจ้าหมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ สาม สอง ห้า เก้า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับสายผู้โทรเข้ามาแสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอำนาจเจริญแจ้งว่ามิเตอร์ไฟฟ้าที่บ้านข้าพเจ้ามีความผิดปกติคือหมุนเร็วกว่าปกติทำให้ข้าพเจ้าต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเกินจริงและจะแก้ไขโดยการส่งเจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนมิเตอร์ในช่วงบ่ายของวันเดียวกันพร้อมแจ้งว่าข้าพเจ้าจะได้รับเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าคืน ในจำนวน หกพันสามร้อย บาท ต่อจากนั้นบุคคลดังกล่าวแนะนำให้ข้าพเจ้าดำเนินการลงทะเบียนขอรับเงินผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยให้ข้าพเจ้าสมัครเป็นเพื่อนใน ไลน์ และดำเนินการตามขั้นตอนข้าพเจ้าจึงได้เพิ่มบุคคลดังกล่าวเป็นเพื่อนในไลน์แต่เนื่องจากขั้นตอนซับซ้อนข้าพเจ้าจึงขอความช่วยเหลือจากนางสาวอลิตาทุมาลาเจ้าของร้านโชคทวีให้ช่วยดำเนินการลงทะเบียนแทน ภายหลังบุคคลที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่แจ้งว่านางสาวอลิตาสามารถดำเนินการแทนข้าพเจ้าได้และสามารถให้โอนเงินค่าประกันมิเตอร์เข้าบัญชีของนางสาวอลิตาแทนได้ข้าพเจ้าจึงร้องขอให้นางสาวอลิตาดำเนินการให้นางสาวอลิตาได้ใช้โทรศัพท์ของตนเองดำเนินการตามขั้นตอนที่บุคคลดังกล่าวแนะนำต่อมาเมื่อเสร็จสิ้นธุรกรรมปรากฏว่ามีการโอนเงินออกจากบัญชีของนางสาวอลิตาหมายเลขบัญชี หก เจ็ด แปด หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม ศูนย์ จำนวน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทไปยังบัญชีของบุคคลชื่อนายขุนเดชสมหวานภายหลังนางสาวอลิตาจึงทราบว่าได้ตกเป็นเหยื่อกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเพื่อหลอกลวงให้โอนเงินข้าพเจ้าจึงมาให้ถ้อยคำต่อพนักงานสอบสวนในวันนี้เพื่อประกอบสำนวนคดี ถามท่านได้รับความเสียหายเป็นตัวเงินจากกรณีนี้หรือไม่ ตอบข้าพเจ้าไม่ได้รับความเสียหายเป็นตัวเงินแต่อย่างใด ถามท่านเคยได้รับการติดต่อในลักษณะนี้มาก่อนหรือไม่ ตอบไม่เคย ถามเคยมีเหตุขัดแย้งหรือโกรธเคืองกับผู้ใดในคดีนี้มาก่อนหรือไม่ ตอบไม่เคย ข้าพเจ้าได้อ่านและฟังถ้อยคำข้างต้นแล้วรับรองว่าถูกต้องตรงตามความเป็นจริงทุกประการ ลงชื่อนายสมทวินขอสงวนนามสกุล พยาน ลงชื่อพันตำรวจโทคเชนพนุมาพนักงานสอบสวน สอบสวนพิมพ์อ่าน